สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเสียงที่ดังมาจากตัวกล้องระดับนะคะ ค่ะสำหรับเสียงที่เราได้ยินนะคะ เวลาเรายกขึ้นมาเราก็จะได้ยินเสียงแก๊งๆแบบนี้นะคะ ค่ะคือเสียงของระบบ Auto Level นะคะที่อยู่ในตัวกล้องค่ะ ระบบ Auto Level นะคะก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวระบบ Auto Level ค่ะ จะมีหน้าที่ชดเชยค่าระดับให้กับกล้องระดับของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ฉะนั้นแล้วเสียงที่เราได้ยินนะคะ ก็คือจะเป็นเสียงที่ปกติของกล้องระดับทุกยี่ห้อค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องการใช้งานกล้องระดับนะคะ หรือว่ากล้องวัดมุมกล้องโทโทค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับทางร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น LINE แอดค่ะ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ หรือว่าลูกค้าต้องการจะปรับตั้ง calibrate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องระดับกล้องวัดมุม หรือว่ากล้องโทโทนะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าร้านหรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ